สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Brawl Stars นะฮะ เกมเปิดกาชานะครับ <laughs> กลายเป็นเกมเปิดกาชาไปแล้ว คืออยากได้ตัวละครไง ตัวละครที่อยากได้มันยังไม่ออกสักที เกมก็สนุกนะฮะ ผมเปิดแพ็คไปแล้ว หมดไปแล้วนะฮะ แล้วก็มีคอมเมนต์แนะนำว่าให้ผมเปิด game pass ดีกว่า คือจริงๆวันนั้นน่ะตั้งใจว่าจะเปิด game pass แต่ว่าตอนแรกอัญมณีมันมีไม่พอนะฮะ ก็เลยไม่ได้เปิด game pass แต่ไปไปมาๆพอซื้อรวมปุ๊บมันเกิน game pass อีก วันนี้มาเปิดเลย game pass คือ game pass มันการันตีตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะฮะ เจ้าบัสนะครับ ซึ่งเป็น chromatic แต่เหมือนกับว่ายังใช้ไม่ได้จนถึงขั้นอะไรเนี่ย หลังขั้น 30 ของฤดูกาล คืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่มันการันตีมาให้อยู่แล้ว chromatic ตัวหนึ่ง แต่ในหีบอื่นๆเนี่ย เรามาลุ้นกันว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างนะฮะ 169 แล้วก็รับข้างบน อ่ะโอเค ตัวละครตัวแรก อันนี้ได้อยู่แล้วนะฮะ นักเล่นเซิร์ฟข่าว ไม่อธิบายด้วยเหรอ ว่า skill คืออะไร เดี๋ยวค่อยไปดู กล่องยักษ์กล่องแรก มีแสงไหม แสง แสง แสงไม่มีเลย กล่องกลางก็ไม่มีฮะ ว่างเปล่า โอเค ต้องเปิดอันนี้ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ไม่มาครับ กล่องกลางได้แค่3อัน กล่องยักษ์มา อ่าฮะ แสง Legendary Chromatic เฮ้ย 3-4 กล่องไม่มีแสงเลยเหรอ มันอะไรกันเนี่ย อิโมจิก็มา กล่องใหญ่ฮะมา เฮ้ย ไม่มีแสงเลย มืดมิดมืดมน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันอาจจะออกกล่องหลังๆ มันอาจจะออกกล่องหลังๆ ไม่ออกอีก เฮ้ย ขอ Legendary สักตัวเหอะ เราเปิดเกมนายมาเยอะมากแล้วนะ คือ chromatic มันให้อยู่แล้ว Legendary เนี่ย ขอสักตัวหนึ่งอีกา บัสมาแล้ว เย้ ไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ มาเปิด เปิดรัวๆ ไม่งั้นไม่หมดสักที รัวๆไป รัวไป รัวไป ไม่มีเลยฮะ ไม่มีสักตัวหนึ่ง <laughs> มันไม่มีการันตีเหรอ มันควรจะมีการันตีหน่อยสิ ไม่ ให้อันนี้ เอ็ดการ์ กล่องใหญ่ อ่าฮะ กล่องใหญ่ได้แค่2อัน บัสมาแล้ว บัสร่างแรกนะฮะ นักฆ่าจอมโยน บัสเป็น lifeguard ที่ชายหาดเวโลซิลาพิษ เขาคอยค้นหาผู้ที่ตกอยู่ในอันตราย และโยนทุ่นชูชีพตอร์ปิโดผู้ช่วยเหลือ แต่การโยนของเขาอาจจะแรงไปหน่อย คือบัสการันตีอยู่แล้ว แต่นายให้อย่างอื่นมาบ้างก็ได้นะ เกม ให้ตัวอื่นมาบ้างก็ได้นะ เฮ้ย ทุกอย่างเป็นศูนย์ กล่องยักษ์ แสง แสงมาหน่อย แสง แสง โอ้โห ไม่มีจริงๆฮะ ไม่มีเลย ไม่มีแสงตัวละครเลย เฮ้ย มันเค็มเกินไปหรือเปล่า ครบแล้วนะฮะ 70 ไป โอ้โห มันไม่มีเลยฮะ ไม่ให้มาเลยอ่ะ ตัวละคร ไม่มีแสงเลยอ่ะ ครึ่งทางแล้วยังไม่มี เฮ้ย อย่าล้อกันเล่นนะ กล่องยักษ์หลายกล่องแล้วนะ แสงมาหน่อย แสงมาหน่อย โอ้โห คอมเพลนทางไหนได้บ้างเนี่ย ส่งอีเมลไปหาได้ไหม ทำไมพี่เค็มอย่างนี้ บ้าไปแล้ว กล่องยักษ์ประมาณ 5-6 กล่องไม่ได้อะไรเลย ครั้งที่แล้วเปิดแบบปกติยังได้มากกว่าอีก บัสร้ายแต่เกิดอีกร่างหนึ่งนะฮะ ของบัส อ่าฮะ skin ใหม่ ตัวเดียวกัน โอ้โห ดูครับ กี่กล่องก็ไม่รู้ ไม่ให้อะไรมาเลย ไม่มีเลย อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว Legendary มันต้อง Legendary เท่านั้น ถ้านายอั้นขนาดนี้
Let's go have a look-see.
Epic โถ่เอ้ย นานิรักพวกพ้องและคอยปกป้องดูแลเป็นอย่างดี เธอจัดการกับผู้คุกคามด้วยการยิงหลายทิศทาง และท่าไม้ตายของนานิทำให้เธอสามารถเรียกเพื่อนรักนามปิ๊บออกมาช่วยระเบิดตุ้มตามได้ เกินครึ่งทางนะฮะ ออกมาแค่ตัวเดียว ออกมาแค่ตัวเดียว ไม่นับบัส กล่องยักษ์อีกกล่องหนึ่ง 5 อัน โอ้โห โอ้โห เป็นศูนย์ ศูนย์เปล่าจริงๆ <laughs> กด refund ได้ไหม <laughs> เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ผมพูดปุ๊บ มาปั๊บ เฮ้ย ใคร
I like
ทำไมมีแต่หุ่นยนต์เนี่ยของผม เฮ้ย mythic อ๋อ mythic นึกว่า chromatic สเปราถูกสร้างขึ้นเพื่อปลูกต้นไม้ โดยจะปล่อยระเบิดเมล็ดพันธุ์แห่งความรักที่กระเด้งไปมา ท่าไม้ตายของสเปราคือการสร้างสิ่งกีดขวางที่สร้างมาจากพืช สเปรากล่องใหญ่ มันออกที่กล่องใหญ่ซะเยอะ กล่องยักษ์ไม่ออก นี่ก็ไม่ออก กล่องยักษ์ ไม่มีแสงเลย ไม่มีแสงเลย ไม่มีเลย กองใหญ่มา มาไหม มาไหม ไม่มา ไม่มีเลย ไม่มีเลย กล่องยักษ์ไม่มีอะไรเลยฮะ เป็นกล่องที่ว่างเปล่าวันนี้ ไม่ให้อะไรทั้งนั้น กล่องยักษ์น่าจะกล่องสุดท้ายแล้วกล่องยักษ์ โอ้โห โอ้โห นับถือใจพี่เลยกล่องยักษ์ ไม่มีหมดแล้วฮะ เมื่อคุณเล่น Brawl Pass ผ่านทั้งหมดก็ผ่านหมดแล้ว คุณจะได้รับกล่องใหญ่เมื่อได้รับโทเค็นทุกๆ500ชิ้น อ๋อ ต้องรับโทเค็นก่อนแล้วก็มาเปิดตรงนี้เรื่อยๆ นี่ไง ข้างบนตรงนี้ หมดแล้วฮะ หมดแล้วจริงๆ สุดยอดเลย เค็มมากๆ มันเค็มอะไรเบอร์นี้ ได้บัสมาตัวหนึ่งฮะ กับ skin ใหม่ รัวๆ เลเวล6เลเวล7เลเวล8ฮะ เลเวลสูงสุดเลเวล9สุดแล้วใช่ไหม9เลเวล บัสเหวี่ยงหมัด5ครั้งอย่างรวดเร็วในระยะเส้นโค้ง บัสโยนทุ่นชูชีพตอร์ปิโด หากโยนถูกคู่ต่อสู้ หรือถูกกำแพง บัสจะดึงตัวเองไปยังบริเวณนั้น และ stun คู่ต่อสู้เมื่อไปถึง อ๋อ ชาร์จเองด้วย ไม่ต้องโจมตี ulti ชาร์จเรื่อยๆฮะ โจมตี ต่อยหมัด5ครั้ง โอ้โห เหมือนต่อยเบาๆ แต่แรงครับ โยนไป ติดแล้วก็ดึงมา แล้วก็ต่อยต่อ โอ้ combo ที่ดีมาก คือโยนโดนเนี่ยมี damage ด้วยใช่ไหม ไม่มี damage stun เฉยๆ โยนไปติดแล้วจะ stun เฉยๆ แต่โยนไกลมาก หมดชิงอัญมณีนะฮะ เฮ้ยทำไม ulti ไม่รีล่ะ เห็นเมื่อกี้มันรี ต่อยไป ต่อย ต่อย ต่อยไป อื้อ <laughs> อย่างรัว เฮ้ยเพื่อนอยู่เฉยทำไมอ่ะคนนี้ ไปไหน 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 stun ก่อน ต่อยรัว ต่อยไป ทำไมต้องทำหน้าโกรธด้วย อยู่ฝ่ายเดียวกันไม่ใช่เหรอ เอ้ย โอ้โห โดนศอก มาสิ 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 stun ก่อน โอ้โห ไม่ทัน มาสิ มา มา ไปไหน ไปไหนข้างบน มา ไม่โดน เดี๋ยว เก็บ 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 โอ้โห ทีมผมหายไปไหนไม่รู้ stun ไปก่อน stun ไปก่อน มา ติดไป stun ต่อยรัวไป ถึง10หรือยังถึงแล้ว มา นับถอยหลัง อือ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  เดี๋ยวสตันก่อน รัวไปรัวไป หลบหลบหลบ เอ้ย หลบก่อน อ่ะ นิดเดียวนิดเดียว จะชนะอยู่แล้ว อยู่ที่ผม14อันเลยนะฮะ โอ้โห อยู่ที่ผม14อันน่ะ ไปโหมดอันนี้บ้าง Battle Royale ไม่น่าจะ work นะฮะถ้าเกิดอยู่คนเดียว ใช้ตัวเมื่อวานดีกว่าโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน ขอนะขอ Energy <laughs> เพื่อนยิงให้ เราต้องฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน โอเค เฮ้ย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  เฮ้ยอะไร อะไรอะไร ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้มายิ้มยิ้มยิ้ม เขายิ้ม <laughs> ยิ้มเป็นมิตร แต่เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อนอยู่นู้นอยู่นู้น อื้อ อื้อไม่ได้ไม่มีมิตรในนี้ Battle Royale จะมีมิตรได้ยังไง คนสุดท้ายที่อยู่รอด อยู่นู้นอยู่นู้นโอเคเหลือ4คน ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหน น่ากดอีกแล้วน่ากดอีกแล้ว Energy มา ข้างบนข้างบน ขวามืออีกตัวหนึ่งฮะ เหลือคนเดียว เหลือคนเดียว มา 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 <laughs> เรียบร้อย เย้